และแล้วก็ถึงเวลาของฉันแล้วสินะ นี่ครับลอครับ วันนี้มันเป็นวันของลอ และที่สังเกตเห็นได้ด้านซ้ายก็คือ boost สามครับ ลอ boost สาม เราก็ต้องเอามาจัดลงทีมซะแล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตหาก่อนนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกับช่อง Osiris นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นลอให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตหาลอก่อน เฮ้ย เฮ้ย อยู่ไหนนะครับ อ๋อ <laughs> ลอผมยังไม่มีนะครับ เพราะว่าลอของผมอ่ะ มันยังไม่มีสักเศษเลย คือสุ่มมาทั้งหมด สี่ร้อย เพชรแล้วก็ยังไม่ได้นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะหน้าปกคลิปเราคือลอแดง เราก็ต้องใช้ลอแดงครับ ลอแดงของผมเนี่ยเป็นสายเดินเบานะครับ คือเดินเบาคือเหมือนว่าผมอัพแค่ boost boost สิบเท่านั้นเองนะครับ ยังเป็น boost หนึ่งอยู่เลยนะครับ ไม่อัพขั้นสองด้วยนะครับ เราก็ใช้เหรียญที่ขอยืมของโอเด้งเขามานะครับ เนี่ยนะ อย่างให้ดูครับ ผมไม่อัพต่อนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เล่นบ่อยเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้อัพนะครับ แล้วก็ไม่ได้ลงในทีม sup เท่าไหร่เราก็ไม่ได้เล่นนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดู gameplay กันแล้วกันครับ วันนี้ gameplay มีหมดห้าเกมครับเออสังเกตจากเวลาด้านซ้ายนะ ผมเล่นต่อๆกันเลยนะครับ ไม่ cut คลิปนะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่า อันนี้ไม่ได้อ้างนะ แต่บอกให้ฟังนะครับว่า มือผมเข้าเฝือกอยู่นะครับ แต่ก็พร้อมลุยครับ แล้วก็หลบมาได้ครับฉะนั้นเวลาที่เราดูมุมกล้องนะครับ อาจจะดูว่าผมหมุนแปลกๆสักนิดนึงนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ผมหมุนได้ช้ามากเพราะนิ้วมันกว่าที่จะขยื่นมาหมุนได้เนี่ยลำบาก โอ้โห โดนปาดมาเลือดเหลืออยู่แปดสิบสองเท่านั้นเองครับ จาก สองหมื่นห้าพัน เหลือแปดสิบสองครับ แชงมาปาดเราขออนุญาตมันหลบทำใจอ่ะนะครับ เวลามันจะหมุนกล้องมันจะหมุนมันลำบากนิดๆนะครับ ฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมวันนี้ Osiris เล่นมุมกล้องแปลกเหลือเกินนะครับ ไม่หมุนหาศัตรูนะครับ เดินหันหลังให้ศัตรู ไม่ต้องตกใจนะครับ ประจำครับ อ้าวเขาหลบอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ควักหัวใจเขาแน่นอนครับ ได้มาหัวใจมาแล้วครับ เดินหนีต่อครับ เลือดเด้งขึ้นมาเป็น สามพันแปดร้อย นะครับ ลูฟี่เขาเรารอจังหวะแล้วก็เคาน์เตอร์ครับ รู้อยู่แล้วว่าเราต้องมาแนวนี้ครับเนี่ยครับ มันหมุนลำบากนิดๆครับ จังหวะนี้เขาตามเรามาสองนะครับ ไม่ต้องเข้าไปใส่ทันทีนะครับ เพราะว่า skill เราไม่มีเลยนะครับ พอ skill เรามาเราก็เริ่มมาแล้วเขาหลบมาหน้าเราก็ใส่เข้ามาก่อนครับ โอ้โหแลกเลือดกันเราโดนเขาฟันไปทีนะครับ เลือดเราเหลือน้อยนิดนึงนะครับฟันฟันครับ ไปไหนแล้วครับเนี่ยตายไปแล้วนะครับ เล่นลำบากลำบากครับ แต่ก็อยากจะเล่นอยู่นะครับ มาดูกันยาวๆครับ วันนี้มีทั้งหมด ห้า เกมเลยนะครับ และลูฟี่สเน็กแมนกำลังวิ่งเข้ามาครับโอ้โหมุ่งมาจะมาต่อยเราอย่างเดียวครับ กดชาร์จสิครับ รออะไรครับเคาน์เตอร์ไปครับอุ้ยแล้วผมไปกดหลบก่อนเสียดายมากครับ เพราะว่าผมกลัวไปเด้งอยู่ไอ้ตรงที่เขาต่อยพื้น ทลายตรงนั้นนะฮะ กลัวกลัวฟันเขาต่อไม่ได้ไม่น่าเลยครับ เสียดายมาก และโอเด้งฝั่งเขาก็จะมาดึงลงฝั่งเราครับ รู้ทั้งรู้นะครับว่าไม่ทันแต่ก็ไปกด skill นะครับมุมกล้องหมุน มุมกล้องหมุน หมุนที่มุมกล้อง <laughs> เนี่ยครับมันจะเป็นอย่างนี้ครับอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้มันจะแปลกนิดนึงนะครับ เข้าเฝือกแล้วยังจะซ่านะครับ อืมวัยรุ่นนะครับไปเล่นสเก็ตมาแล้วก็ล้มครับ เลยเข้าเฝือก เซ็งเลยครับ อือหือฟัน อือฟันสู้ไม่ได้ครับ แล้วก็ควักหัวใจออกมาได้แล้วครับ พอได้หัวใจแล้วหันมอง หันมอง หันมอง โอ้โห ว่าแล้วครับต้องฟันหนึ่งสองสามครับ เรียบร้อยครับ เขาเรียกเสียหายพอสมควรนะครับ ถ้ามันหันมุมกล้องไปหาเขาไม่ได้เนี่ย เราก็เล่นแบบเราต้องดู minimap เราก็เล่นเดาทางเอานะครับ ลำบากสักนิดครับ แต่ใจยังสู้อยู่นะครับ รอแดงมาครับ แล้วก็แชมเปอร์ครับ เรียบร้อยครับ แล้วทีมเราไปไหนหมดครับเนี่ย ทีมเราไปไหนหมด โอ้เราโดนปาดมาตายครับ เหลือสี่โอ้สี่หนึ่งครับ ไม่ไหวจริงๆครับ ต้องบอกเลยว่าไม่ไหวนะครับ จังหวะนี้ไม่ไหว เปิดมาเกมแรกก็พาแพ้ไปซะเลยครับ โอ้อันนี้เป็นวันแรกที่มัน re-rank นะครับ ฉะนั้นผมก็จะเล่นอยู่ใน rank S บวกอยู่นะครับ ก่อนที่จะขึ้นไปสู่ rank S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  นะครับ โอ้ ตาแรกก็แพ้เลยครับ ดึงธงไปสี่นะครับฆ่าไปหนึ่งนะครับ โอ้ เสียดายนะครับ แต้มนี่ถือว่าใช้ได้นะครับ เกือบจะมากกว่าเขาด้วยซ้ำครับแต่ก็พาทีมแพ้ต้องขออภัยเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับ มาพบเกมที่สองครับเรียกรอพิการแขนด้วนนะครับวันนี้ <laughs> เล่นได้ลำบากลำบนมากครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ไม่ใช่ปัญหาครับ ใจสู้นะครับ เดินมาแล้วอ้าว ผมก็คิดว่าสเน็กแมนจะไปตรงกลางนะครับ ไม่ไปเราก็ต้องไปนะครับ จังหวะอย่างนี้เสียดายมากครับ เขาจะพุ่งมาหาเราหรือเปล่า ไม่พุ่งเขาไม่พุ่งผมดึงทันทีครับ พอไม่พุ่งผมดึงทันที ผมก็ดูจังหวะนิดนึงครับแล้วหลบหลบไม่ทันนะครับ แต่ก็ไม่ได้ล้มนะครับ โอ้โห ยังมาฟันเราอีกนะครับ ผมก็กลัว ล็อบรุจิเขามาใส่ skill อะไรเก็บ ไอ้ cooldown หลบไว้ก่อนนะครับ ไม่กล้ากดหลบนะครับ เสียดายนะครับ โอ้โห แล้วมาฟันหลังเราอีกนะครับล็อบรุจิตัวปัญหาจริงๆนะครับ แล้วก็นิ่งเลยครับ โอ้โหล้ม โอ้โห ไม่ตายครับ อย่างนี้ เออต้องแนะนำกันอย่างนี้ครับ ว่าล่อตัวนี้นะครับ ผมใช้เหรียญที่ผมบอกว่าผมใช้เหรียญเซตที่ดีที่สุดสายวิ่งสำหรับผมนะครับ ผมจะอัพ defense ไว้นิดนึงนะครับ เพื่อให้แบบว่าเดี๋ยวว่าจะอธิบายเรื่อง defense ไม่ได้อธิบายสักคลิปนะครับพักหัวใจก่อนแล้วกันครับ เพราะว่า defense เผื่อไว้หน่อยเนี่ย มันจะได้ผลกับ พวก attack ที่มันไม่เกินค่าของเราครับ เดี๋ยวเขาต้องพุ่งใส่เราแน่ แล้วเราก็หลบทันครับ หลบทันแล้วฟันให้เขาหลบก่อน พอฟันเขาหลบเสร็จแล้วเราก็กดเคาน์เตอร์รอเลยครับเรียบร้อยครับ ดึงธงต่อดีกว่าครับอ้าวหนวดขาวมาทำไมครับ หนวดขาวมาอย่างนี้ก็ฟัน ฟันนะครับ ตายไปอีกหนึ่งครับ แล้วก็ดึงธงต่อนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาปรับกล้องนิดนึงครับต้องปรับช้าๆครับนี่ โอ้รู้สึกเล่นลำบากนิดนึงครับมาสิโอเด้งโอเด้งไม่มานะครับโอเด้งหวังว่าจะไปดึงธงฝั่งบ้านเราฝั่งซ้ายนะครับแต่ไม่ใช่ปัญหาแล้วรอจังหวะอยู่ในระยะพอหลุดแล้วก็จะมาจะมาเตะหลอกให้เราหลบนะครับไม่ใช่ครับมันใช้อย่างนี้ไม่ได้นะครับอืมแล้วเข้ามาเราเราก็หลบครับมันใช้อย่างนี้ไม่ได้นะครับโอ้รอยิ้มหวานกริบกริบเลยครับโอ้โห เรียบร้อยครับจบเกม ห้าศูนย์ ครับวันนี้ก็เป็นเกมไวนิดนึงนะครับ ไม่รู้จะกดไลค์ให้ใครเลยครับกดให้คนนี้แล้วกันครับ <laughs> เดี๋ยวดูแต้มครับน่าจะกดไลค์ถูกนะครับ อ้อถูกคนครับเขาได้ที่อันดับที่สองนะครับ มาพบกับเกมที่สามครับ ต่อเนื่องกันไปเลยนะครับต่อเนื่องกันไปเลยแพ้ก็ลงนะครับชนะก็ลงนะครับ หากมีใครสงสัยอะไรนะครับคือผมอาจจะอธิบายไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่แล้วครับแล้วมีใครสงสัยอะไรนะครับสามารถพิมพ์ถามได้นะครับในช่องคอมเมนต์นะครับผมมาตอบให้แน่นอนนะครับเอ้าคิดว่าหลบได้นะครับ รับรองว่าตอบทุกทุกคอมเมนต์นะครับไม่ต้องห่วงเลยครับผมก็ ยังไงพิมพ์อะไรก็พิมพ์ได้เขากดหลบครับแล้วผมก็แชมเปิลเรียบร้อยครับโอ้โหแต่ไม่ตายนะครับอย่างบอกเราใส่เดินเบาเพราะเราเบาจริงๆครับเนี่ยครับปกติผมจะต้องหันมุมกล้องไปมองเขาเนี่ยพยายามหันเลยครับคือถ้าวิ่งอยู่แล้วมันหันลำบากนิดนึงนะเพราะนิ้วมันไม่ถึงนะฮะอืมก็ต้องไปอย่างเงี้ยเล่นดันทุลังไปอย่างนี้ครับ มาเอ้าผมไปกดอะไร โอ้ยไม่น่าเลย Osiris ไม่น่าเลยนะครับ Osiris บอกไม่น่าเลย เขาก็แจงมาเติมเลือดเรานิดนึงนะครับจึงจะดึงธงต่อครับดึงไม่ได้ครับ แล้วก็ฟันไปธรรมดาก็พอฟันจังหวะของลอตัวลอแดงเนี่ยครับ ฟันธรรมดาดีมากนะครับจังหวะสามเนี่ยมันไกลมากนะครับ ฉะนั้นฟันไปสามจังหวะได้แต่ก็ดู step เขานิดนึงนะว่าคนเล่นด้วยเป็นยังไงนะครับอ้อยอ้อยอ้อยโดนนะครับแต่อย่างที่บอกรอเราถึกนะครับเหมือนมีมีคนเข้ามานะครับแต่ผมไม่สามารถหันได้นะครับ มองได้แต่ minimap นะครับหนีก่อนครับหนีก่อนครับจังหวะนี้ จังหวะนี้เราหนีก่อนแล้วเขามาแน่นอนครับมันไงครับโอ้ยเคาน์เตอร์เรียบร้อยครับกลับบ้านไปก่อนส่งหัวใจให้เราด้วยขอบคุณนะครับนี่แล้วเราก็ดึงธงต่อครับ มาอีกแล้วครับเมาโก้ครับเมาโก้จะเล่นเราให้ได้นะครับอืมแค้นอะไรเรามาครับยังไม่ทันมาทำอะไรเลยนะครับนี่เนี่ยครับเอาไปก่อนนะครับโอ้ยได้โหนดขาวมาครับ delay skill มันไม่ทันนะครับจะหลบหลบไม่ทันนะครับเราก็รู้นะว่าเขาจะมาแต่เราทำไม่ทันจริงๆนะ คราวนี้ผมเกิดใหม่มาครับ และฝั่งเขาโอ้โห เอาช่วยข้าหน่อยก็ได้ครับช่วยหน่อยครับ เขาหลบครับหลบแล้วเราก็ trample เรียบร้อยครับ steal kill ครับขออภัยครับมิฮอกโกต้องบอกขออภัยเลยครับเราชาร์จมาโอ้โหอ้าวไม่โดนฝั่งนี้นะครับไม่เหมือนกับคลิปที่แล้วนะครับที่โซโลเวลาปาดมานะครับองศาแม่งไม่ได้แต่แม่งโดนเรานะครับแต่โหนดขาวไม่โดนแล้วอ้าวลงไม่เฉยครับ หรือไว้ใจโหนดขาวด้านบนครับโหนดขาวด้านบนกลิ้งมาเลยครับ cooldown เขายังไม่น่าได้ครับเขายังไม่น่าได้อย่างนี้เราก็ชาวบ้านเอาแม่งได้พอดีก็ เขานับวิแข่งกับเราหรือเปล่าครับเนี่ย อ้าวไอ้หลอไอ้หลออยู่นี้ฟันไอ้หลอไปสองทีพอเบาๆอ้าวเจอเมื่อกี้กระโดดลงขึ้นมาไม่ทันแล้วครับฆ่าไปอีกหนึ่งครับ แล้วเราก็ดึงธงโอ้บ้านเรากำลังจะโดนนะครับ ยิงได้ไหมครับยิงได้ไหมครับ ยิงเข้าไปได้ไหม โอ้โห โอซบนี่ไม่ไม่สนใจเลยวิ่งหลอกล่ออย่างเดียวไม่ยิงไกลครับหรือว่าดีเลยยังไม่ได้ก็ไม่แน่ใจนะเมาโก้ก็ไม่ลงมานะครับจบเกมครับอืมโอ้โหเจอชื่อเข้าไปอย่างนี้นะครับกดไลค์ให้ไปเลยครับบงการนะครับอืมตืดบงการนะครับ อืมจิตใจตั้งด้วยอะไรครับอืม ตานี้เราดึงไปสองค่าไปห้านะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้ครับมาพบกับเกมที่สี่นะครับ แบตผมหมดค่อนข้างจะไวสังเกตไหมเล่นสี่เกมแบตผมหมดไป แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไวพอสมควรนะฮะ เริ่มเสื่อมนะครับเล่นเกมนี้ทีไรแบตเสื่อมทุกทีนะฮะ แต่ก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับ คราวนี้ขอเล่นสไตล์ Osiris นิดนึงนะครับ คือเราจะไม่สนใจมาคิวไม่สนใจไปฆ่าครับเราดอดไปที่ธงห้าอย่างเดียวนะครับไม่ต้องสนใจนะครับ เพราะธงมันโล่งซะเหลือเกินนะครับเนี่ยเราเดินเบาๆย่องไปครับย่องไปช้าๆแล้วฝั่งนั้นท่าทางจะไม่มีใครดู minimap ครับเนื่องจากมันเป็น rank S S บวกเฉยๆนะฮะเราก็ลงดึงเนียนๆครับแล้วฝั่งเขาก็ตายไปสองครับอืมตายไปสามตายไปสี่ครับเอาอย่างนี้ห้าศูนย์แน่ๆครับเพราะถ้าเราเฝ้าอยู่อย่างนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับมีเนื้อมาก็ไม่เก็บนะครับกอดโอซุปจะยิงเราหรือเปล่าครับหนีดึงจังหวะนิดนึงครับยิงมาครับเราหลบครับหลบแล้วเอ้าผมลืมกดเคาน์เตอร์ ปัดโธ จริงๆตั้งเคาน์เตอร์ก็ได้เคาน์เตอร์แล้วครับลืมนะครับต้องขออภัยมากดตอนนี้เอาก็ได้ครับกดตอนนี้ คิว สองครับโอ้ยโรเจอร์กับมีฮอกโดนไปครับเหลือกอดโอซุปอย่างเดียวนะครับ เหลือสี่วิไม่น่าทันแล้วนะครับอืมแล้วไม่ทันก็ยืนรอให้ล้มในในธงเอาก็ได้นะครับอย่างที่บอกหลายคลิปแล้วนะครับว่าจังหวะถ้าเราจะเล่น ห้าศูนย์ หรือเล่นอะไรอย่างนี้นะครับเราไปกดล้มในธงได้นะครับหมายความว่าไปยืนนิ่งๆอยู่ตรงธงนะครับให้เขาฆ่าแต่ดูเลือดเราก่อนว่าไม่ตายนะครับแล้วมาพบกับเกมสุดท้ายนะครับอยากก็มีสิ่งที่อยากจะบอกนะครับว่าถ้าสมมุติว่าใครยังไม่เคยกดไลค์นะครับหรือว่ากด subscribe เราเนี่ยกดติดตามได้เลยนะครับเราจะพยายามทำคลิปบ่อยขึ้นนะครับหลังจากที่ตอนแรกเราไม่มีเวลาเลยตอนนี้เราก็แบบเนี่ยครับแต่คลิปมันก็อาจจะไม่ได้คุณภาพเท่าไหร่เพราะว่า เราเขาเรียกไงวันหนึ่งเราเล่นได้แค่ สี่ถึงห้า ตานะครับเอาเราก็จะเอาพวกเนี้ยมาลงให้นะครับกดเคาน์เตอร์ไปครับแล้วก็ shuffle ต่อครับ แต่มีอะไรก็พิมพ์ถามได้นะครับเรายินดีตอบนะครับถ้าเราตอบได้เรายินดีตอบหรือว่าถ้าอยากให้เล่นตัวอะไรถ้าเรามีตัวนั้นเราก็จะเล่นได้โอ้โหมายุ่งกับเราจังครับเราเดินหนีนะ จังหวะนี้ขึ้นมาก่อนครับดูครับโอ้โห มีลูฟิโอนะครับ รอดูจังหวะนิดนึงครับไม่เอาเดี๋ยวครับเดินหนีอ่าเดินนึกเขาจะใส่ skill ไม่ใส่นะครับโอ้โหพี่โรเจอร์มาถึงเราใส่โซนปุ๊บเราหลบก่อนนะครับแล้วเราก็ shuffle โอ้ เข้าใจเลยครับบางอ้อเลยครับว่าเวลาที่ลูฟี่โอต่อยรัวอย่างเงี้ยเรากด trample ไม่ได้นะครับ trample ไปนี่เราโดนนะครับ มันต้องเป็นตัวกับที่พวกที่เออ เขาเรียกไงไม่ไม่ล้มไม่มึนงงอะไรพวกนั้นนะฮะถึงน่าจะทำได้นะครับ ไม่เป็นไรครับ บูทเรามาวิ่งเร็วครับวิ่งเร็วซอยยิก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 ครับ ขึ้นมาแล้วแล้วตัวข้างบนผมจำชื่อไม่ได้ครับว่าตัวอะไรแล้วไม่รู้ skill ด้วยว่า skill เขาเป็นยังไงครับแต่เขามาเขาใส่ skill แล้วแน่แล้วเรา trample ก่อนครับ trample เสร็จแล้วนะครับเขาฟื้นขึ้นมาเขาต้องใส่ skill ใส่เราแน่เลยเราตั้งเคาน์เตอร์รอครับเรียบร้อยครับโอ้ยยิ้มหวานๆครับ มาพวกพวกเราก็เริ่มเดินเกมขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วเราก็เดินมาหนวดขาวผมไม่สนใจนะครับ หมุนหมุนหมุนไม่ได้อีกแล้ว <laughs> อ่าแล้วเจอกันเอาโซออสโซใส่ ulti มาใส่ skill มาหาเราครับเราขึ้นไปหลอกล่อแล้วใส่ skill อีกแล้วครับใส่ skill มาสองรอบไม่เหลืออะไรแล้วนี่ก็ trample ไปครับเรียบร้อยครับแล้วเราก็ดึงธงดีกว่าครับโอ้โหเจอ โรเจอร์ครับหนีดีกว่าครับกดหลบปั๊บโอ้หลบไม่ทันครับ จังหวะอย่างนี้เราจะแกล้งกดลงนะครับแกล้งกดลงโอ้โหดูแล้วเขาไม่หลงกลแน่ลงมาเลยดีกว่าครับเขาชาร์จครับเรากดเคาน์เตอร์รอเลยครับเขาช็อตครับอ้าวแล้วเราโดนแล้วเนี่ยโดนกราฟนี่เองนะครับ โดนกราฟนี่เองอย่างนี้ก็ trample กราฟไปครับบางอาจทำเราล้มนะครับเราก็เลยขึ้นไปด้านบนใหม่ครับเพราะเหลือเราเจอตัวเดียวโอ้โหหมุนหมุนไม่ทันนะครับจะหันไปดูหน่อยว่าเขาทำอะไรอยู่ไม่ทันจริงๆครับ โอ้ยเมื่อไหร่แขนจะหายนะครับ ถ้าใครมาเห็นสภาพผมเล่นเกมจะทุเรศทุลังมากครับเพราะนิ้วนี่เอื้อมสุดชีวิตนะ มันติดตรงเฟือกตรงฝ่ามือนะมันไปไม่ถึงนะ ลำบากนิดหน่อยแต่ก็มันอยู่ครับเล่นได้อยู่ครับแล้วเราก็มาโอ้โห คิวไปครับเรียบร้อยครับจังหวะนี้เราจะตั้งเคาน์เตอร์ครับ มันพลาดตรงมีลูฟี่โอเนี่ยเพราะปกติเนี่ยถ้าจังหวะอย่างนี้เราอาจจะต้องยืนแป๊บนึงให้เราล้มในธงอีกสักครั้งหนึ่งเพื่อความชัวร์ มันพลาดตรงมีลูฟี่โอเนี่ยครับโอ้โห เซ็งเลยครับก็ขอบคุณทุกคนนะที่ทนดูมาถึง สิบสี่ สิบห้า นาทีนี้นะครับยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับกดไลค์ให้ เอ็น ที ด้วยครับ ช่วยทีมนะครับขอบคุณมากนะครับ เอ็น ที แล้วเจอกันนะครับในคลิปต่อๆไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ